สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 23 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้ลงเคสที่ 1921 นะครับ นำโดยหลวงพ่อวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสขธีรเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มกวอนนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง3สมัยนะครับวันนี้เราได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณลุงอุทิศแซ่โอนะครับอายุ61 ปีนะครับแกป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะครับแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับตอนนี้ติดเตียงมา9 เดือนแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับวันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่แล้วก็ได้เจอเจ๊หมวยข้างหน้าทางพอดีเรามาประมาณ 6-7 เคสแล้วมาเจอเคสนี้เคสฉุกเฉินพอดีเจอเจ๊หมวยก็เลยได้พามาดูพี่ชายก็ป่วยติดเตียงอยู่นานแล้วเหมือนกันครับแล้วก็
ขอขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ครับ ครับคุณเจ๊หมวย
คุณนิ่มที่มีใจเอื้อเฟื้อต่อ คนไข้ติดเตียงค่ะขอขอบคุณมาก ขอความเห็นใจจาก คุณนิ่มละกัน ไม่รู้จะพูดอะไรละพูดไม่เป็นละ
ไม่เจอ
ขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ให้คนอื่นมาช่วยเหลือบ้าง
พูดยังไงคะ
เราอยากให้ใครมาช่วย
ขอให้คนอื่นมาช่วยเหลือละกัน
ให้มันหลายคนมาช่วยดูแลเพราะไม่มีคนดูแลพี่ชายอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะไม่มีขอให้คนอื่นก็มาช่วยเหลือละกันและแต่ใจแม่ตา ขอบคุณคนอย่างสูงค่ะ ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทุกคนเลยค่ะ
พี่อสสเลยครับ
ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ได้เอื้อเฟื้อกับคนไข้แต่ละรายมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณอย่างสูงค่ะ
พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการจะช่วยเหลือนะครับ เราก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับที่กระทู้นั้นนะครับ พี่ๆสามารถโทรมาแล้วมาช่วยเหลือมาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับพี่ๆด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เป็นบุญใหญ่บุญด้วยสาธุค่ะ
สวัสดีครับ